สวัสดีค่ะ เดินทางมาถึงสมบัติของสารประกอบอินทรีย์ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสมบัติของสารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบค่ะ ซึ่งก็คือเอไมด์นั่นเองนะคะ เราไปดูโครงสร้างของเอไมด์กันค่ะอ่าเอไมด์ก็มีทั้งส่วนที่ไม่มีขั้วนะก็คือ R เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีส่วนที่มีขั้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นหมู่เอไมด์นะก็คือ ซี โอ เอ็น เอช สอง นะคะอ่ะตรงนี้ถ้าเราไปเปรียบเทียบค่า อี เอ็น ระหว่างอะตอมคู่ต่างๆที่มารวมกันอ่ะระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนมีค่า อี เอ็น มากกว่า ออกซิเจนจะเป็นขั้วลบ ส่วนคาร์บอนเป็นขั้วบวกนะคะ ส่วนนี้ก็มีขั้วบวกกับลบ ด้านที่เป็นหมู่เอ่อ เอ็น เอช สอง นะคะ ก็คือไนโตรเจน อี เอ็น จะมากกว่าไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นไนโตรเจนเป็นขั้วลบ ไฮโดรเจนจะเป็นขั้วบวก อ่ะ ส่วนนี้เหมือนอะไรคะ เหมือนเอมีนนั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้ เอ่อ ในเมื่อเอไมด์เนี่ยมันมีส่วนที่มีขั้วนะคะ ก็คือหมู่เอไมด์นะ ถามว่าเอไมด์ละลายน้ำได้ไหม ละลายน้ำได้นะคะ อ่ะ เอไมด์ละลายน้ำเนี่ยก็จะสร้างพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำคล้ายๆกับเอมีนนะคะ แต่จะสร้างพันธะไฮโดรเจนได้ดีกว่าเอมีน เนื่องจากว่ามันมีส่วนที่มีหมู่ ซี โอ ตรงนี้ค่ะ เพิ่มเข้ามาเห็นไหมคะ ก็จะละลายน้ำได้ดีกว่าเอมีนในกรณีที่มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกันนะคะ ต่อไปค่ะ ลองไปดูแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของเอไมด์นะคะ คล้ายๆเอมีนค่ะ ในส่วนนี้นะ เอ็น เอช สอง นะ ในส่วนนี้ เอ็น เอช สอง ค่ะ อ่ะ ในส่วนนี้ เอ็น เอช สอง คล้ายๆเอมีนนะคะ ส่วนนี้เนี่ยทำให้เอไมด์เมื่อมายึดเหนี่ยวกันเนี่ยสามารถที่จะสร้างแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นพันธะไฮโดรเจนได้นะคะ นั้นเรามาดูว่าส่วนไหนของเอไมด์สร้างพันธะไฮโดรเจนได้นอกจาก เอ็น เอช สอง อ่ะ ส่วนนี้ค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ไฮโดรเจนตรงนี้ก็สร้างพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของเอไมด์โมเลกุลอื่นได้นะคะ ส่วนนี้ไฮโดรเจนก็สร้างพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลอื่นได้ นอกจากนี้ค่ะ ส่วนที่เป็น ซี โอ ตรงนี้เห็นไหมคะ ออกซิเจนก็สร้างพันธะไฮโดรเจนได้นะคะ ส่วนที่เป็น เอ็น เอช สอง ไฮโดรเจนด้านนี้ค่ะ ก็สร้างพันธะไฮโดรเจนได้นะคะอ่ะ ไฮโดรเจนอะตอมเนี้ยค่ะ ก็สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลอื่นได้นะคะอ่ะ เพราะนั้นจะเห็นว่าเอ่อสำหรับเอไมด์เนี่ย ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเอมีนนะคะ เอไมด์เนี่ย ถ้าเอ่อการสร้างแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่เป็นพันธะไฮโดรเจนเนี่ย เอไมด์จะสร้างพันธะไฮโดรเจนได้ดีกว่าเอมีนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบในกรณีที่เอมีนนะคะ กับเอไมด์ เขียนเป็นตัวนี้ดีกว่า เอ มีนนะคะ กับ A อะไรคะ เอไมด์นะคะ กรณีที่มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกันค่ะ สำหรับเอมีนนะคะ จะมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าเอไมด์นั่นเอง เพราะว่า เอไมด์เนี่ยจะสร้างพันธะไฮโดรเจนได้ดีกว่าเอมีนนะคะ ต่อไปเราลองเปรียบเทียบค่ะ กรณีที่เป็นเอไมด์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจำนวนอะตอมของคาร์บอนต่างกัน อ่า คาร์บอนหนึ่งเมทานาไมด์ค่ะ คาร์บอนสองเอทานาไมด์สามโปรพานาไมด์สี่บิวทานาไมด์ห้าเพนทานาไมด์นะ เมื่อจำนวนอะตอมของคาร์บอนเพิ่มขึ้น หรือมวลโมเลกุลเพิ่มขึ้น จุดหลอมเหลวเป็นไงคะ เพิ่มไหม เพิ่มขึ้น จุดเดือดเป็นไงคะ แนวโน้มนะคะ ดูแนวโน้ม แนวโน้มของจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะเพิ่มขึ้นตามมวลโมเลกุล อธิบายได้ในลักษณะคล้ายๆกับสารประกอบ อื่นๆเลยนะคะ สารประกอบอินทรีย์อื่นๆก็เช่นเดียวกัน คาร์บอนเพิ่ม หรือมวลโมเลกุลเพิ่ม แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเพิ่ม ทำให้จุดหลอมเหลวจุดเดือดเพิ่มด้วยนะคะ ต่อไปสภาพการละลายน้ำค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ เอไมด์ที่มีคาร์บอนหนึ่งอะตอมเมทานาไมด์ละลายได้ดีมากเลยค่ะ สองอะตอมละลายได้ดี สามอะตอมละลายได้ดี สี่อะตอมละลายได้ดี ห้าอะตอมก็ยังละลายได้ดีอยู่นะคะ แต่ถ้าแนวโน้มเป็นแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าคาร์บอนมากขึ้นนะคะ มากขึ้นมากขึ้น สภาพการละลายได้จะลดลงนะคะ เพราะว่าถ้าคาร์บอนเพิ่มเนี่ยจะทำให้ส่วนที่ไม่มีขั้วเพิ่มขึ้น การละลายน้ำก็จะลดลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสมบัตินะทางกายภาพนะในเรื่องของการละลายน้ำแล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวของพวกเอไมด์ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูปฏิกิริยาของสารประกอบอินทรีย์นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ